สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับผม สวัสดีแฟนเพจที่รัก และก็สวัสดีลูกศิษย์ที่รักทุกท่านนะครับผม เช้านี้นะครับ ก็มีเวลาให้หนึ่งนาทีนะครับ ก็มา พูดคุยนะครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพ ที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายบ่อยๆทุกวันนะครับผม ออกกำลังกายไปด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะวิ่งเพื่อแข่งขันนะครับ เพื่อซ้อม เพื่อลดลดน้ำหนักนะครับ ทุกๆอย่างเราต้องมีเป้าหมายนะครับ ถ้าเราไม่มีเป้าหมายเราจะทำอย่างใดไม่ได้เลยนะครับผม ผมเองนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิ่งเรื่องเดินนะครับ ผม คงได้ประโยชน์บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็อยากจะฝากถึงทุกท่านนะครับ ก็พยายามตั้งใจนะครับ สู้ๆนะครับ ไม่มี สิ่งไหนนะครับ ที่คนเราทำไม่ได้นะครับผม ยกเว้นแต่เราไม่ลงมือทำนะครับผม เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมรองทงรองเท้านะครับ ไม่ต้องไปโฟกัสมันมากนะครับ ขอแค่ มีคู่ไหนที่เรามีอยู่ ให้เราลองไปวิ่งดูก่อน ถ้าเกิดว่ามันบาดเจ็บจากการ ที่รองเท้านั้นไม่ดี เราค่อยมาปรับเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่ไปหามาก่อนนะครับ ให้ลองทดลองดูก่อนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะครับ ลองใส่ดูก่อนนะครับ ผมบางครั้งเสื้อผ้าที่เรามีอยู่เดิมๆนะครับ อาจจะทำให้เราใส่ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นเสื้อผ้าใหม่ๆ ถ้าเราไม่คุ้นชินนะครับ อาจจะเกิดการเสียดสีก็ได้นะครับ ผมนี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ รองเท้านะครับ วิ่งก็มีส่วนนะครับ ที่จะทำให้เราวิ่งเก่งขึ้นนะครับ แต่ตราบใดที่เรายังไม่เคยได้วิ่งถึงระยะทางนั้นๆนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปหารองเท้าดีๆมาใส่นะครับ ผมจงให้ความสำคัญกับการเริ่มต้นนะครับ ผมจงให้ความสำคัญกับความเริ่มต้นนะครับ ก็คือบทความเล็กๆน้อยๆนะครับ อยากจะพูดให้กับแฟนเพจนะครับ แล้วก็ ลูกศิษย์หรือคนที่ติดตามผมนะครับ ก็ฝากกดแชร์คลิปนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ผม ขอโทษครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านกาแฟนะครับ ผมแล้วก็มีเวลาก่อนไปทำงานแปดโมงครึ่งก็อยากจะมาอัดคลิปเป็นวิดีโอนะครับ ไม่ได้ไลฟ์นะครับเพราะกลัวว่าเวลาจะ จะเลทไปนะครับ ผมก็อยากจะขอบคุณนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะเรียนวิ่งกับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรียนวิ่งออนไลน์นะครับ เรียนตัวต่อตัวที่ภูเก็ตหรือทั่วประเทศนะครับ ผมสามารถเดินทางไปสอนท่านได้นะครับ แล้วก็ สามารถจัดจัดตารางวิ่งเพื่อให้คุณทำการแข่งขันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ติดอันดับล่าถ้วยล่ารางวัลนะครับ ผมหรือว่าล่าเงินรางวัลนะครับ เพราะผมผ่านจุดนี้มาหมดแล้วนะครับ ผมจึงรู้ว่าการวิ่งมันยากหรือมันง่ายนะครับ เพียงแค่คำพูดผมก็สามารถที่จะทำให้คุณพัฒนาแล้วนะครับฝากติดตามผม ด้วยนะครับผมในช่องทางนะครับ YouTube พิมพ์ก็ว่าโค้ชโชคสอนเดินนะครับ ผมแล้วก็โค้ชโชคสอนวิ่งนะครับ ใน YouTube ใน TikTok ใน ไอ จี นะครับผมหรือ Instagram นะครับผมใน Twitter นะครับสามารถติดตามผมได้ แล้วก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ที่ในแฟนเพจโค้ชโชคเดินอย่างไรเร็วกว่าวิ่งด้วยนะครับผมหากสนใจนะครับผมเรียนวิ่งออนไลน์ก็ทักมาหาผมนะครับ สอบถามด้วยนะครับ แต่ละวันนะครับมีลูกศิษย์ หรือคนทั่วไปที่ติดตามผมนะครับ ไม่ว่าจะโทรมาหา แอดไลน์มาหา พิมพ์ในข้อความ Facebook พิมพ์ในข้อความเพจ แล้วตอบใน YouTube ตอบใน Instagram ตอบใน TikTok นะครับผมก็มีหลายแพลตฟอร์มนะครับ ผมเองก็ทำด้วยตัวเองนะครับ คนเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็อยากจะขออภัยด้วยนะครับ บางครั้งที่อาจจะบอกว่าสวัสดีกงสวัสดีครับ อะไรแบบนี้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้พิมพ์คอมเมนต์ไปก็ขอ พูดณตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม แล้วก็อาจจะตอบเป็นประโยคที่เป็นคำถามมากกว่านะครับผมนี่เวลาก็เลยหนึ่งนาทีแล้วนะครับ ก็ กับลูกศิษย์นะครับ กับทุกคนนะครับ ผมอาจจะให้เวลามากกว่าหนึ่งนาทีอย่างแน่นอนนะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับผมจากใจนะครับผม สู้ๆนะครับผม สวัสดีครับขอตัวไปทำงานก่อน สวัสดีครับผม